สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมากินตำแซลมอนนะคะ ก็ใส่น้ำปลา <laughs> ปลาร้าแม่อีพิมนะคะ ก็เห็นพี่คนหนึ่งนะคะใน Facebook แกบอกว่าตำแซลมอนกับน้ำปลาร้าเนี่ยอร่อยมาก แล้วก็มีพริกทอดด้วยนะคะ ของแม่อีพิมเนาะอันนี้หมิวสั่งมาจากในเน็ตนะคะในคนไทยขายในฟินแลนด์นะคะ ก็น้ำพริกกากหมูนะคะรสต้มยำนะ เราจะมาลองกินด้วย ตอนนี้นะคะหมิวกำลังสั่งมาขายที่ฟินแลนด์เนาะ แต่ที่ไทยไม่มีนะ จะลองเอามาขายที่ฟินแลนด์จะขายแบบราคาไม่แพงอะ่ะ อันนี้ก็คือแบบครึ่งโลนะคะ500 กรัม ชิมครั้งแรกนะเนี่ย เห็นเขาบอกว่าอร่อยมาก แต่มันกรอบดีนะ ดูไปอ่ะ อร่อย ขนาดกินครั้งแรกยังอร่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้มิกะกินด้วย มันไม่ได้เผ็ดมากนะคะ มันเผ็ดแบบแปร่มแปร่มอ่ะ มาค่ะ ผักโอ้โห ผักเหลือเมื่อวาน มาจ้า มันกรอบนะ มันไม่เละอ่ะ ผัก กรอบมาก เสียงดังขออภัยด้วย พรุ่งนี้เปิดเรียนแล้วอ่ะ การบ้านก็ยังไม่เสร็จ ถุงก็ใหญ่เหมือนกันนะ กรอบมาก มันไม่ได้เผ็ดมากแบบเผ็ดโอเวอร์เนาะ เผ็ดแบบปะแล่มปะแล่ม ถือว่ากินได้ กรอบอร่อยดีอะ มิวกำลังเอามาขายนะในฟินแลนด์นะคะเพื่อนๆแต่ยังไม่รู้ว่าจะขายกี่บาทไอเท่าไหร่เนาะ ต้องรอดูว่าจ่ายภาษีเท่าไหร่เนี่ย แต่มิวไม่ได้เอามาเองนะ เหมือนให้ทาง เขาเรียกอะไรนะ ขนส่งทางประเทศอะไรเนเธอร์แลนด์ กรอบ เส้นใหญ่มากเลย ของเขาอร่อยจริงนะคะ มิกะไปทำงานนะคะวันนี้ พรุ่งนี้เข้ากะดึก เวลาไปทำคลิปเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะ นั่งกด YouTube ดู TikTok YouTube TikTok Facebook แบบเนี้ย ไม่รู้จะทำอะไร เผ็ด ไม่ใช่พริกทอดนะที่เผ็ด พริกตำแซลมอน อันนี้ฝรั่งกินได้เหมือนกันนะพริกทอด เดี๋ยวจะให้มิกะกิน ลองชิม มาจ้าคำนี้ขอมอบให้ทุกคนนะคะ ตอนแรกว่าจะถ่ายในแคนนอนนะคะ แบบจะติดไมค์ด้วยเนาะ แบตหมด แบตแคนนอนนะคะ ก็เลยถ่าย iPhone เลย กรอบมาก มะเขือพวง มะเขือเปราะ เขมร เขมรพูดไทยย่อมพลาดนะคะ ย่อมพลาด เหมือนเพื่อนมิวแต่ก่อนเนาะ รีบ ภาษาเขมรเรียกว่า ปะเตือน ปะเตือนก็คือรีบเนาะ แล้วมันอะ ไม่รู้ว่าแปลเป็นภาษาไทยอะแปลว่าอะไร ครู ครู หนูประทันมากเลยค่ะ <laughs> ประทัน ปะเตือนก็คือปะเตือนคือรีบอะไรเงี้ย แทนที่มันจะพูดว่าครูหนูรีบมากเลยอะไรเงี้ย เขาแปลตรงตัวเลยนะคะ ครูหนูประเตือน ไอ้ประทันมากเลย ประทัน ประเตือน อันนี้ถ้าเป็นคนบุรีรัมย์จะรู้นะคะ ว่ามันหมายถึงอะไรเนาะ ประเตือน กี่แปลตรงตัวเลยเขาประเตือน หนูประทัน พากันหัวเราะ มาค่ะเพื่อนๆ นี่ กินคู่ส้มตำอร่อย คำนี้มอบให้ทุกคน มาเด้อ มาเด้อ อร่อย แล้วพริกของเขานะมันไม่เละด้วย มันกรอบ ให้ 10 ให้ 10 คะแนน ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กินไม่หมดนะคะแซลมอนยังเหลืออยู่ก็จะเอาไปกินตอนช่วงเย็นตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแล้วนะคะ มิวก็จะไป ทำความสะอาดบ้านนิดนึงนะคะ ตอนนี้รกมากเลย <laughs> ล้างถ้วยล้างชามนะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ถ้าใครสนใจนมผึ้งนะคะ ก็ยังขายอยู่นะคะ ที่ฟินแลนด์เนาะในยุโรปนะคะของมาถึงวันจันทร์วันอังคารนะคะ เหมือนมาถึงวันจันทร์ปุ๊บแต่มิวต้องทำเรื่องจ่ายภาษีด้วยนะคะ ก็น่าจะวันสองวันอะไรเงี้ยได้ของเนาะสามารถทักแชทนะคะ สอบถามได้นะคะ เออค่าส่งอะไรเงี้ยไป ประเทศอื่นอะไรเงี้ยมาส่งมาหาพี่กี่ยูโรอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะเพื่อนๆค่ะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์รับชมคลิปวิดีโอของมิวนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ ขอบคุณมากเนาะก็ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ